ถ่าย
เอาอะไรวะ
เฮียดูความเกรียนหน่อยสัตว์
เอ้า จะได้ทำไหมเนี่ย
พี่นาร์ทปล่อยมันเถอะโอ้โห มันจะได้จบๆกันไป
ไปอ่านแล้วยิงกูทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ปั๊มพี่ต่อ ปั๊มพี่อ้วนด้วย
กูเกิดแล้วมึงยิงกูทำไม
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า
โอ้ยเหี้ยจริงกูจะฆ่าพี่
พี่เวมาแล้วเนี่ยมาครบเขามากันครบปะเนี่ย
มาแล้วเนี่ย
มึงเรื่องมากนี่สัตว์ พี่เว
ใครอัดใครถ่าย
พี่เวอยู่ไหน
ถ่ายใครอัด
พี่เว
อ่านทุกคนเลยว่าอ่านทุกคนเลย
พี่เว อยู่ไหนเนี่ย
พี่หิน
ดาวให้ดูหน่อยดาวให้ดูหน่อย อย่างนี้หันมาดาวนี้เนี่ยหันมาดิดาวดิ
เออพี่เวโยนกล่องให้หน่อยโยนกล่องให้ด้วย โยนกล่องให้หน่อยครับพี่เวครับพี่เวครับโยนกล่องให้หน่อยครับผม
เฮ้ย
ผมไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้ไม่เหนื่อยเลยพี่ โอ้ยกระเด็น
20 ตัว20 ตัวใกล้ได้แล้วเนี่ย
กี่ตัวแล้วเนี่ย
2 7มั้งไม่รู้
โอ้โห27
7 7 7
เอา
พี่ว่านะยิงผิดยิงผิด
ปั๊ม
กูไปไหนเนี่ยไอ้กล่องนี่กล่อง
ใครเล่นโคกวะ
เฮ้ยพี่ต่อไปไหนพี่ต่อไปก่อน
มอต้าใครวะเนี่ย รู้สึกว่าระเบิดจะลงบ่อย
คือใครบอกมา
พี่เวแน่นอน
อย่าเพิ่งขอตัวหนึ่งได้ไหม
เอายิง ยิงสิ
โอเคจบแล้วพี่ อยากมึงทำไง
พี่ต่อปั๊มพี่ต่อ
ตีเนี่ย
อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
เฮ้ยอะไรวะ บี้ตูดเลย ไอ้สัสกูรู้แล้ว
ไอ้พี่อย่าเพิ่งใครจะมาปั๊ม
โทษพี่ต่ออยู่ไหนพี่ต่อไอ้พี่ต่อ พี่ต่อ
พี่ปั๊มยกมาเปล่า
อะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่ปั๊มยกป่ะให้แม่ปีร้อยทุกคนไปคืนนี้เอาไหม เอาเปล่า
มึงพูดไม่คิดอีกแล้วจ้าไอ้บ้า
เฮ้ยพี่ต้องหาคนผมพี่ต้องตายเว้ยไม่งั้นแม่งคืนเว้ย
ไอ้ตาไอ้ตัดไอ้อัดมึงเสร็จยังเนี่ย
ยังเนี่ยมีแต่คนมายิงเนี่ย
มึงว่ามึงเล่นเกมมึงก่อนดีกว่าไหมไอ้เหี้ยมึงมา
ทำอะไรเนี่ย
มึงสงสารพี่ต่อบ้างไงสัตว์ดูพี่ต่อเขาปั๊มจนมือชาเนี่ยเฮีย
ไอ้สัตว์
มึงมาดูหน้าพี่ต่อเนี่ย
พี่เวสรุปพี่เวจะไฟใช่ไหม
พี่แบก
ไม่เลิกเลยไหม
ไอ้สัตว์แม่งเห็นแก่ตัว
ไม่ได้ตั้งใจเลยเว้ย
ไหนพี่อ้วนว่าผมเหรอ เฮ้ยโทษ
สัตว์ไหนๆก็ไหนๆแล้วยิงแม่งเลยเหี้ยหมอน
ยิงพี่ไหมรอดแม่คือ เอาสัก10 ด็อกเลยของพี่ คนเดียว
เออ ปั๊มโยน
รถถัง
400เลยอ่ะ ปั๊มให้ปีกล็อกใสอ่ะ
หมอตายยังได้แดก
จะถ่ายไหมเนี่ย
ถ่ายเฮ้ยเหี้ยดีดีมาพอเอานี้มาอัดเดี๋ยวค่อย เอานี้พี่เอา engineer มาทุกคนเลยนะ EOD bot แล้วก็มาตรงกลางไม่ต้องยิงนะไม่ต้องอันนั้นมาตรงกลางมา
ทำ EOD
engineer
เคยเห็น EOD bot บิน
เฮ้ยพี่ต่อไหมพี่ต่อเขาพยาบาลมาหรอ
แป๊บนึงนะ
หนักก็ยังไม่จบกันอีก
อย่าเพิ่งดึง
คนผิดพี่เวเท่าทีนะดิ
มา
มาเหรอ
พี่ต่อผมขอโทษนะ ยิงแม่ง
โอเคมาละ
เอา engineer พี่ EOD bot รถถังอะรถถังน้อยอะ เนี่ยรถถังเนี้ย
โอเค
ชนดิ
ใครฆ่ากูเข้ามาตาย
สัตว์ไม่เลิก
เนี่ยเดี๋ยวพอนับพออยู่ด้วยกันตรงกลางนะแล้วก็นับ1 ถึง 30แล้วก็วิ่งไปซ่อนที่ไหนก็ได้ ไปกับฝั่งพวกเดียวกันเองแล้วเอารถถังมาชนกันอะ
เฮ้ยพี่นัทพี่
อย่าเพิ่งเอารถถังออกมาเก็บรถถังออกไปเก็บรถถังเก็บรถถัง
ครับ
เก็บรถถัง
พี่ตั้งค่าเท่าไหร่เหรอ
ค่าอะไรนะ
อัดแฟบอะ
29จุดเหี้ยไม่รู้ที่มันตั้งมา
พี่อ้วน
อ๋อแป๊บ
พี่ต่อเก็บรถถังก่อน
ตั้งตามพี่
มาครบปะเนี่ยพี่อ้วนมาดิ
เฮ้ยมีกฎอย่างหนึ่ง มีกฎนะเว้ยพี่ห้ามอยู่ที่สูง
กูอยู่ที่กูกดแล้วไอ้สัส พี่อ้วนมาดิพี่อ้วนอย่าเพิ่งเอารถถังดิ
พี่นัดลงมา
นับไปนะ20พอหนึ่งไปเลยนะ1 2 3ไปกับฝั่งเดียวกันนะ
มันทำอะไรอ่ะ
2 3 4
ทำอะไรวะ
5ซ่อนตัวไง เพิ่งเอารถถังออกมาดิ4 5
เอาเฮียรถถังหมดแล้วอ่ะ
ไปซ่อนฝั่งเดียวกับทีมตัวเอง7 8นับมัวแล้วไม่ต้องนับแม่งแล้วใครพร้อมไหนเราตอนนั้น บอกกันด้วยนะพร้อมอ่ะ โอ้ยที่เดียวไปหมดเลย
เดี๋ยวรู้
อย่าเพิ่งเอารถถังมานะพร้อมมันยังพร้อมมันยังถามก่อน
เดี๋ยวรู้เลย
พร้อมแล้วบอกนะเอารถถังไว้หน้าตัวเอง
มาดึงกูเฉยเลย ไม่ได้แหละเหี้ย
เพื่อนใจเย็นพี่
พร้อมมันยังครับพี่
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วพี่ซ่อนแล้ว
อ้าวแหม่
ผมยังไม่ซ่อนยังไม่ซ่อนเลย
พี่ต่อ พี่ต่อซ่อนยังพี่
อ๋อ
โอเคผมพร้อมแล้วพี่ต่อยังไม่ได้ซ่อนเลยเนี่ย ห้ามซ่อนบนที่สูงนะเว้ย
แล้วไงต่อครับ
เดี๋ยวพึ่งนะ
เฮ้ยแล้วแม่ง
ก็พร้อมแล้วก็เอารถถังออกมาเลยพี่มาฆ่ากันรถถังมายิงกัน ออกมาเลยรถถังมาเลย พร้อมแล้วมาแล้วเขาโอ้โหเขาออกกันมาตั้งนานแล้ว เอาเชี่ยทางการเลยครับ เฮ้ย โอ้ยรถถังดีด
อ้าวใครยังวิ่งอยู่เลยเนี่ย
เฮ้ยใคร
ไอ้เหี้ยทำไมรถถังกูหายอ่ะเอาไปทำไมรถถังกู
ไอ้เหี้ยนัดยังวิ่งอยู่เลยเนี่ย
ไม่เกี่ยวคนเล่นก็คนเล่นไปคนถ่ายก็ส่งคนถ่าย แค้นอะไรได้หนาเนี่ย
กูลืม
มึงไปซ่อนเลยนะพี่นัท
ไม่สน
มันแค้นจริงเนี่ยเหรอพวกนี้
อย่าอยู่ที่สูงกัน
พี่ผม
กูไม่อยู่ที่สูงเลย
ไอ้ที่นี่มาอีกแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่มาอีกแล้ว ไอ้เหี้ยนี่มาอีกแล้ว
เฮ้ยไอ้นั่น เฮ้ยบอกมานี่เขาถ่ายคลิปกันอยู่เนี่ย
โอ้ยเหี้ย ใครไม่ออกวะเนี่ย พี่ใครไม่ออกคนนึงวะหรือว่าแม่งมีอยู่สามคนตั้งแต่แรก
พี่อ้วนพี่อ้วน
พวกติดใจ กูยังไม่เจอใครเลยเนี่ยบอกตามตรง วออีกันโลกมันเวิร์กว้าใช่ไหม
ผมบอกผมเจอแต่พี่ต่อ
ไหนมึงอยู่พี่ต่อกูไปหาพี่ต่อเลย
พี่แฟด
ไอ้เข่งกับกูไอ้เข่งกับกู
ไอ้เหี้ยกูหาพวกมึงไม่เจอบอกตรง
พี่แฟดขา ไอ้เหี้ยอะไรอีกวะ
ผมว่าอยู่ที่สูง
จะยิงหายเหี้ยอะไรเนี่ย นี่มึงจะไฟใช่ไหมไอ้สัตว์ พี่อ้วน
เอ้าไอ้เหี้ยรถพังไอ้สัตว์
พี่อ้วน
ไอ้เหี้ยนี่มันคนตีน
ไหนๆก็ไหนๆแล้วไอ้สัตว์จัดการเกณฑ์ให้มาสักดอกหนึ่ง
โอ้ยเหี้ยยี่บอดเขาแม่ง
อ๋อพี่ชินรถพี่อ่ะ พี่ชินครับ พี่ชินรถพี่อ่ะ